ต้องจ่ายค่าเทอมจะคุยกับใครดี
เงินไม่ทันจะปรึกษาใครดี
อยากขยายร้านจะพึ่งใครดี
สมหวังสมหวังสมหวังเป็นรถเป็นสตางค์สมหวังไว้ใจได้
จำเป็นต้องใช้
ไว้ใจสมหวัง
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
โอ้ยโอ้ยแต่มีสิบบาท
ใครมีสิบบาทมาแลกดีน่าใครมีสิบบาทมาแลกขอบคุณใครมีสิบบาทมาแลกความอร่อยเอาวะเอาเหวยดีน่าเอาดีน่าสิบบาทลองเลยกันแล้วนะ
ดีน่ากล่องฟ้าอร่อยคุ้มสิบบาท
ยังหาวิธีลดจุดดำอยู่อีกเหรอ ลองวิธีที่ดีที่สุดของย่า ใหม่ Nivea Super สิบ ด้วยเทคโนโลยี Niacinamide Glow Active ซึมสู่ผิวชั้นนอก ลึก สิบ ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึก รู้สึกผิวดูกระจ่างใสใน ห้า วัน Nivea is for skin
อยากรู้เคล็ดลับความสวยของฉันไหม ไม่ใช่สำหรับผิวนะ แต่สำหรับรอยยิ้ม
Colgate Optic White Purple
ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟัน เพื่อรอยยิ้มที่ดูขาวขึ้น
Colgate Optic White Purple
หอม เย็นสุดขั้วช่วยปกป้องกลิ่นกายขั้นสุด แป้งเย็นโชโกบุสึเมน
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น สิบ เท่า ให้ผมสุขภาพดีกว่าที่เคย ใหม่ Dove
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ไม่แพงไม่แพงเลยครับเนี่ยเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดีเดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
ผิวสวย พิชิตมงเภสัช Body Whitening Lotion
แม่เสื้อเลอะต้องขึ้นประกวดแล้ว
วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง ดื่มแบรนด์ทุกเช้าเปิดวันเปิดแบรนด์และเปิดรสชาติใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดใหม่รสซุปไก่และผักเติมประโยชน์ยกบ้าน